สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับคำถามในการสัมภาษณ์งานนะครับของ ReactJS นะครับในปี 2023 นะครับผมซึ่งน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับก็มักจะมีความสงสัยนะครับว่าถ้าเกิด เราอยากจะไปสมัครงานนะเราควรเตรียมตัว หรือว่าเตรียมพร้อมแบบคำถามนะครับที่เราอาจจะเจอในการสัมภาษณ์งาน ซึ่งต้องบอกก่อนว่า แต่ละบริษัทเนี่ยผมไม่รู้นะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเผื่อมีคนแบบอ้าวแล้วมันมีคำถามไหนบ้างล่ะที่เขาจะถามคืออันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วแต่ละบริษัทมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไอความรู้ตรงเนี้ยคือเราก็ควรที่จะแบบว่ามาอ่านเก็บไว้นะครับเป็นความรู้แบบติดตัวไว้ก็ได้นะนะครับวันนี้ก็จะพามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคก็นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับGitHub นะนี่ครับจะเป็น ReactJS Interview Question นะครับ 2023 นะครับก็ตรงนี้ น่าจะมีประมาณเดี๋ยวก่อนผมมาดูก่อนประมาณ 50 บวก questions นะครับ ซึ่งก็จะครอบคลุมนะสำหรับbeginners front end developer นะครับ junior developer แล้วก็รวมไปถึงนักพัฒนาที่มีประสบการณ์แล้วนะ นะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูแต่อาจจะไม่ได้พามาดูหมดทุกคำถามนะนี่เดี๋ยวผมมาไล่ดูก่อนนะครับ ก็มันจะมีเป็นคำถามนะครับที่เป็นนี่ฮะเป็นความรู้ทั่วไปนะแล้วก็ หลังๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบส่วนของโค้ดนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาแบบอ่านนะครับเพลินๆนะฮะเป็นความรู้ติดตัวไว้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมพามาดูสักแบบ เดี๋ยวพามาดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอ่ะโอเคก็มาดูคำถามแรกก่อนอันนี้แน่นอนว่าทุกคนอาจจะเจอนะแต่ก็ถ้าไม่เจอก็ควรจะรู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับซึ่งก็คือ how does React work นะครับผมก็ React เนี่ยทำงานยังไงนะครับก็มาดูคำตอบกันนะครับอ่ะตรงนี้เขาบอกว่า React เนี่ยจะทำการสร้าง virtual DOM นะครับเมื่อ state นะครับมีการเปลี่ยนแปลงใน component นะฮะมันก็จะมีการ run นะครับเป็นอัลกอริทึมนะที่เรียกว่า diffing นะครับผมซึ่งก็จะเป็นการระบุว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับใน virtual DOM นะครับจากนั้นเนี่ย step ที่ 2 ก็คือมันจะไปอัปเดตนะ DOM นะครับด้วยผลลัพธ์ที่มันมีความต่างกันนะซึ่งตรงเนี้ยนะครับคือหลายคนน่าจะรู้เนาะว่าReact เนี่ยเขามีการใช้เป็น virtual DOM นะครับในการที่เปรียบเทียบนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงใน virtual DOM บ้างซึ่งถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะมันก็จะไปอัปเดตในส่วนนั้นนะครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะก็เขาจะใช้อัลกอริทึมนะครับที่ชื่อว่า diffing ในการแบบ ตรวจสอบความแตกต่างแล้วก็ดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็ไปอัปเดตอะไรประมาณนี้นะ นะครับทีนี้มาดู ข้อ 2 นะครับ What are the advantages of using React นะครับก็ประโยชน์ของการใช้ React เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือง่ายในการที่เราจะรู้ว่าcomponent เนี่ยมัน render ยังไงนะนะครับ เราเพียงแค่ไปดูในส่วนของ render function แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ข้อ 2 นะครับก็คือ JSX เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ง่ายต่อการอ่านโค้ดหรือว่า component ของเรานะครับ แล้วก็ง่ายในการมอง layout ด้วยนะครับ หรือว่าวิธีที่ component เนี่ยมันถูกใช้งานนะถูกเอามารวมกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ 3 นะครับก็คือ เราสามารถที่จะ render React ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวที่จะช่วยปรับปรุงเรื่องของ SEO แล้วก็ ประสิทธิภาพนะครับ ง่ายต่อการทดสอบนะครับ แล้วก็เราสามารถใช้ React นะครับกับ framework อะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการเลยนะแต่ว่าเฉพาะในส่วนของview layer เท่านั้นนะครับผมโอเคนะ ประมาณนี้อ่ะมาดูข้อ 3 นะครับ What is the difference between a presentational component and a container component นะครับมาลองอ่านกันดูนะครับ presentational component นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยนะ presentational เนี่ย มันก็จะหมายถึงว่าการนำเสนอนะครับหรือพูดง่ายๆแปลตรงตัวเลย component ที่เกี่ยวกับการนำเสนอนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงว่า component ที่มันเกี่ยวกับการนำเสนอเนี่ย มันก็จะไป เกี่ยวข้องกับหน้าตาของเว็บไซต์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็มาอ่านดู They generally receive data and callbacks exclusively via props. These components rarely have their own state, but when they do, it generally concerns UI state as opposed to data state นะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ สรุปเลยสั้นๆนะ presentational component เนี่ย ก็จะหมายถึงว่าจะเป็น component ที่เอาไว้แค่แบบเอาแสดงผลนะครับ เกี่ยวกับ UI อะไรพวกนี้นะ แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยมีstate ของมันเอง คือทำหน้าที่แค่รับ data แล้วก็ callback มาผ่านทาง props แล้วก็เอามาแสดงนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็มาอ่านต่อนะ When your component just receives props and renders them to the page เมื่อ component ของเราเนี่ยมีการรับ props นะครับ แล้วก็ render ไปที่page นะ หน้าเว็บเนี่ย ซึ่งมันก็คือ stateless component นะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็น component ที่ไม่มีข้อมูลนะ หรือเป็น stateless นะครับ for which a pure function can be used นะฮะ ตรงนี้เขาบอกว่าเราสามารถใช้เป็นฟังก์ชันบริสุทธิ์นะครับ หรือเป็นฟังก์ชันนะสามารถใช้ได้นะครับ These are also called dumb components or presentational component นะครับ คือมันมีหลายชื่อมากเลย หรือจะเรียกว่า dumb components ก็ได้นะ หรือว่าถ้าเรียกแบบ สวยๆหน่อยก็คือ presentational component นะครับ ส่วน container components เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น component ที่จะเกี่ยวกับพวก logic นะนะครับเนี่ยว่าวิธีการทำงานต่างๆอะไรยังไงนะครับ ซึ่ง component พวกเนี้ยนะครับ มันก็จะ ให้ข้อมูลแล้วก็พฤติกรรมไปที่presentational หรือว่า component ที่เป็น container ตัวอื่นนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็น component ที่เราจะสร้าง action ต่างๆ แล้วก็ให้พวก callback ไปที่ presentational component นะครับ แล้วก็ไอ component พวกเนี้ยมันก็คือจะมีข้อมูลอยู่เออนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่เอาไว้ serve ข้อมูลนะ เนี่ย ตามนี้เลยนะครับ They are served as data sources นะครับ โอเค ก็นี่คือความแตกต่างของ presentational component แล้วก็ container component นะครับ สรุปง่ายๆนะ เออ อีกรอบหนึ่งนะครับ presentational component คือ component ที่เราเอาไว้แบบแสดงผลลัพธ์ แสดงหน้าตาเออ UI อ่ะนะครับ แต่ container component เนี่ยก็คือเป็น component ที่จะเกี่ยวข้องกับวิธีการทำงานของแอปของเรานะเออนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลหรือว่ามี state นะใน component ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เป็น component ที่เอาไว้ส่งค่า data อะไรต่างๆ ไปให้ไอ้พวกdumb component หรือว่า presentational component นะครับ โอเคมาดูข้อ 4 นะครับ What are the differences between a class component and functional component? นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า class component เนี่ยคือเขาไม่ได้ใช้กันแล้วนะ หรืออาจจะมีอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาใช้ functional component นะครับผม อ่ะก็มาดูครับ ความแตกต่างของ class component กับ functional component เนี่ยต่างกันยังไงอ่ะข้อแรกนะครับก็คือ the class component use ES6 class syntax นะครับ ก็คือไอ้ class component เนี่ยจะใช้เป็น syntax class ES6 นะของ ES6 นะครับ แล้วก็มันจะมีการ extend React components กับ render method that returns React elements นะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้นะว่าไอ้ React class component เนี่ยมันเป็นยังไงเผื่อมีบางคนไม่ได้แบบเคยเขียนเลยนะครับ คือมาศึกษาปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาใช้เป็น functional component แล้วนะครับผมอ่ะส่วน functional components นะครับ ก็คือมันจะมีhooks นะฮะพูดง่ายๆก็คือเป็นฟังก์ชันปกตินี่แหละเออของ JavaScript นะครับ ที่มันจะมีการ return React element นะครับ ประมาณนี้นะครับ Before the introduction of hooks, functional components were stateless นะครับตรงนี้เขาบอกว่าก่อนที่มันจะมีการใช้ hooks เนี่ย functional components เนี่ยมันจะเป็น stateless ก็คือจะไม่มีแบบการเก็บข้อมูลอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้มาดูข้อ 5 นะครับ What is the difference between state and props นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเนี่ยตั้งแต่ข้อ 1 ยันข้อ 5 เนี่ยที่ผมพาอ่านอยู่เนี่ยคือเป็นพื้นฐานเลยนะ ซึ่งผมจะบอกนะ <laughs> บางเรื่องผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะเออนะครับ ก็เป็นการดีที่ได้มาทบทวนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของเนี่ยอันนี้ผมบอกเลย ผมลืมไปแล้วนะ เรื่องเนี้ยเออ presentational component กับ container component เนี่ยนะครับเนี่ยเพิ่งมากลับมาจำได้นะครับว่าเออช่วงแรก ๆ ที่ศึกษา ReactJS เนี่ยมันมีเรื่องพวกนี้อยู่นะครับอ่ะแต่ก็นั่นแหละนะครับ คือถามว่าเราจำเป็นต้องรู้หมดไหม มันก็ไม่จำเป็นหรอกแต่มาอ่านเป็นความรู้ติดตัวไว้มันก็ดีนะครับ มาดูข้อ 5 นะ ก็คือความแตกต่างระหว่าง state และก็ props นะครับ state เนี่ยก็คือจะเป็นโครงสร้างข้อมูลนะครับ ที่จะมีค่าเริ่มต้นนะ เมื่อ component เนี่ย mount นะครับ แล้วก็มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะ คือเวลาที่ user ทำอะไรกับ component น่ะนะครับ อย่างเช่นมี event click นู่นนี่นั่น เพื่อทำการเปลี่ยนแปลง state นะ ส่วน props นะครับ ก็เป็นคำสั้นๆนะครับที่ย่อมาจาก properties นะครับ ซึ่งมันก็คือเป็น components configuration หรือเป็นการแบบถ้าแปลตรงตัวผมจะแปลประมาณว่าการที่เราจะมีการกำหนดค่าหรือตั้งค่าอะไรต่างๆ ให้กับ component นะครับ คือ props เนี่ยเราสามารถใช้ในการรับค่าได้นะครับผมประมาณนี้นะ They are received from above and immutable as far as the component receiving them is concerned. A component cannot change its props, but it is responsible for putting together the props of its child component. Callback functions can also be passed in as props นะครับเนี่ยก็คือเนี่ยเขาจะมีการรับค่ามาจาก component แม่นะครับ หรือว่า component ที่มันอยู่ด้านบนนะครับผม แล้วก็ component เนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง props ของมันได้นะครับผม แต่ว่าหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือจะเอาแบบพวก props ของ child component เนี่ยนะครับมาแบบใส่ไว้ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ callback function เนี่ยสามารถที่จะถูกส่งไปเป็น props ได้นะครับ เนี่ยมันก็มีเยอะมาก ซึ่งผมคงพาอ่านได้ไม่หมดนะ แนะนำนะครับว่าใครอยากเก่งนะ อยากรู้ลึกอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ลองมาอ่านดูได้นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของexplain React hooks นะครับ เดี๋ยวผมข้ามข้อนี้ไป อันนี้ก็คือlife cycle methods นะครับ ความแตกต่างของแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ เนี่ยเขาก็จะมีอธิบายด้วยนะว่า อย่างเช่น คือผมไกด์ให้นิดนึงนะ ถ้าเขาเขียนว่า deprecated นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้แล้วนะ แต่อาจจะอ่านไว้เป็นความรู้ก็ได้นะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะใช้ในclass component นะ มันเป็น method แต่ปัจจุบันนี้คือมันมี use effect แล้ว แต่ว่าเราอ่านไว้ก็ดีนะครับเนี่ย อย่างเช่น component will mount นะครับ This is most commonly used for app configuration in your root component นะครับ อันนี้ก็คือผมยังจำได้ว่าตอนผมใช้ class component เนี่ย ก็คือเคยได้ใช้อยู่นะครับ อะไรพวกเนี้ย แต่ผมก็ลืมไปหมดแล้ว คือค่อนข้างจะมี learning curve พอสมควรเลยนะ ตอนสมัยที่ React มันเป็น class component นะ เพราะว่ามันจะมีพวกเนี้ย life cycle methods นะฮะ ที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ทีนี้พอมาเป็นฟังก์ชัน component เนี่ย เราไม่ได้ต้องใช้พวก method พวกนี้แล้ว เรามาใช้เป็น React Hooks นะครับ นี่ก็มาอ่านดูกัน Hooks let you use more of React's features without having to use classes นะครับ นี่เขาก็บอกว่า hooks เนี่ยนะครับ จะทำให้เราใช้ฟีเจอร์ของ React ต่างๆ นะครับ ที่มันมีอยู่เนี่ย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ class เลยนะครับ First hook นะ hook ตัวแรกนะครับที่เราจะได้แบบว่าเจอเลยก็คือ use state นะครับ use state ก็คือจะเป็น hook ที่ทำให้เราสามารถเพิ่ม state ไปที่ฟังก์ชัน component ได้นะครับ แล้วมันก็จะ returns นะครับเป็น array ที่มี getter แล้วก็ setter นะครับอ่ะก็ตามนี้เลยนะ เนี่ยจะเป็น use state hook นะครับที่มีเป็นgetter แล้วก็ setter นะครับ อันนี้คือเป็น state นั่นแหละพูดง่ายๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชันในการอัปเดตข้อมูลหรือว่าอัปเดต state นะครับ อ่ะ อันนี้คือการใช้ React Hook ในฟังก์ชัน component ถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกันกับ class component เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้ผมก็ยังจำได้อยู่นะ เออ เนี่ย ตอนที่แบบฝึกแรก ๆ เลยนะ ตอนนั้น React มันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นฟังก์ชัน component ก็คือเนี่ย การสร้าง state ก็เราจะต้องใช้ this.state นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่เราต้องการสร้างนะ อันนี้เป็น initial state นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะอัปเดต state เนี่ย ก็คือมันจะมีการใช้ method set state นะครับ แล้วก็อ่ะ นี่ในการอัปเดต state นะ ก็จะเขียนค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะฮะ เออ ประมาณนี้นะเนี่ย ก็ลองมาอ่านกันดูนะครับ วิดีโอนี้อย่างที่บอกไปว่าจะไม่ได้พามาอ่านแบบครบหมดเลย เพราะว่าอาจจะแบบ โอ้โห ใช้เวลาเยอะเป็นชั่วโมงนะครับ อันนั้นคือเป็นหน้าที่ของทุกคนและที่จะไปทบทวนไปลองอ่านไปทำความเข้าใจดูนะครับผมมันก็มีสาระความรู้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ